กดอัดแล้ว ฮัลโหล คราวนี้เราก็รู้แล้วว่าระบบประกอบไปด้วย 3 ส่วนหลักๆด้วยกัน ก็คือส่วนที่เป็น input ส่วนที่เป็น output แล้วก็ส่วนที่เป็น state เนาะที่จริง ระบบเนี่ยก็คือ คราวนี้เราก็รู้แล้วว่าระบบเนี่ยก็คือกระบวนการอะไรบางอย่างที่มันรับ input เข้ามา แล้วมันก็ไปทำอะไรไม่รู้กับสถานะข้างในก็คือ state นะครับแล้วสุดท้ายแล้วมันก็ ให้ return ออกมาหรือผลิตออกมาเป็นสัญญาณที่เป็น output y ตัวนี้ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของ state แล้วกัน เพราะ state ตัวนี้น่าสนใจว่าค่าของมันเป็นอะไรได้บ้างทีนี้ถ้า state นะครับมีค่าที่เป็น continuous value หมายความว่าอยู่ในช่วงที่มันเป็น จำนวนจริง หรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่อาจจะไม่ใช่จำนวนจริงทั้งหมด แต่ว่ามันเป็น continuous value คล้ายๆกับว่าเป็น continuous signal นั่นแหละเนาะ เป็น continuous state signals แบบแรกเลยก็คือถ้าระบบมีสถานะที่เป็นค่าต่อเนื่องนะครับเราจะเรียกมันว่า continuous state system คล้ายๆกับ continuous state signal เนาะก็ว่าง่ายๆก็คือไอ้ตัว state ตัว x เนี่ย ถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วมันเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง ถ้าระบบเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วค่าที่มันเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่ามันต่อเนื่องเราก็จะเรียกมันว่าเป็น continuous state system นั่นเอง เนาะคราวนี้ยกตัวอย่างเช่นอะไรยกตัวอย่างเช่น pendulum อาจจะเป็นระบบที่ หลายคนอาจจะคุ้นชินถ้าเรียนฟิสิกส์มาหรืออะไรอย่างนี้เนาะ pendulum ก็จะเป็นมีจุดที่เป็น ข้อต่อแบบหมุนนะครับผมแล้วก็จะเป็นก้านอะไรบางอย่างอาจจะเป็นน้ำหนักอยู่ตรงนี้แล้วมันก็สวิงไปมานะครับตามแรงโน้มถ่วงอันนี้ก็เรียกว่า pendulum นั่นเอง เราก็สามารถที่จะจำลองระบบ ให้สถานะมันเนี่ยเป็นมุมเตตาแล้วก็เป็นความเร็วในการหมุนก็คือโอเมก้าก็ได้เพราะฉะนั้น state ของเราเนี่ยก็คือมีอยู่2ค่าด้วยกันก็คือเตตากับโอเมก้าคราวนี้ผมจะยังไม่บอกว่าทำไมถึงจำเป็นต้องเป็น2ตัวนี้ เนาะแต่ว่าหลักการในการโมเดลส่วนใหญ่เขาใช้เป็น2ตัวนี้แล้วกัน ซึ่งมันมีค่าเนี่ยที่เป็นไปได้ก็คือเป็นจำนวนจริงคือเตต้าก็สามารถอยู่ในช่วงที่เป็นจำนวนจริงได้ส่วนโอเมก้าก็เป็นจำนวนจริงเหมือนกันเนี่ยเตต้ากับโอเมก้าก็เป็น สถานะที่เป็นค่า แบบต่อเนื่องเราก็เลยเรียกมันว่าเป็น continuous state system นั่นเอง ซึ่งระบบ continuous state system เนี่ยมันถ้าเรารู้ว่าเป็นระบบนี้เนาะเราก็สามารถที่จะใช้ โมเดลทางคณิตศาสตร์โมเดลมันได้ ทีนี้เดี๋ยวยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันก็คือการทำ moving average นะครับถ้าเป็น moving average คือทำอย่างนี้ นี่ ก็คือ ค่าปัจจุบันเนี่ยเท่ากับ ค่าที่แล้ว บวกด้วย input แล้วก็เอามา หาร 2 ก็คือเป็นการเหมือนกับหารเฉลี่ยค่าที่แล้ว ซึ่งจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นค่าที่แล้วอย่างเดียวอาจจะเป็นค่าก่อนหน้านั้นได้อีก คือหารเฉลี่ยหลายตัว แต่นี่คือหารเฉลี่ยค่าที่แล้วตัวเดียว มันก็จะทำให้สัญญาณที่ได้มาเนี่ย smooth มากขึ้น แต่อาจจะเกิด delay ขึ้นใช่ไหมอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างเฉยๆว่าเออค่าที่ได้ออกมาเนี่ยค่า x ตัวเนี้ยถึงแม้ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นแบบไม่ต่อ แบบเวลาแบบไม่ต่อเนื่องนะอ๋อ ถึงแม้ว่า x เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นเป็นรอบๆไป อาจจะไม่ได้แบบต่อเนื่องในช่วงเวลา แต่ว่าค่าของมันเนี่ยมีเป็นค่าที่ต่อเนื่องได้ใช่ไหมเพราะว่า x ของเราเนี่ยมันมีค่าที่เป็นจำนวนจริงได้เพราะว่า u ตัวนี้อาจจะเป็นจำนวนอะไรก็ว่าไปที่ใส่เข้ามา x ตัวเนี้ยก็เป็นจำนวนจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นระบบที่เป็น continuous state เพราะฉะนั้นมันจะไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่เรื่องเกี่ยวกับว่าเวลาจะต่อเนื่องไม่ต่อเนื่อง มันจะแคร์อยู่ที่ว่าค่าของมันต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นระบบแบบเนี้ยถ้าเป็นแบบข้างบนเนี่ยจะใช้สิ่งที่เรียกว่า differential equation ในการโมเดล หรือจำลอง เนาะซึ่งถ้าใครเรียน Cal 3อยู่นะครับบางที่ก็อาจจะสอนเป็น Cal 3บางที่อาจจะสอนเป็น Cal 4ก็สามารถที่จะเอา differential equation มาโมเดลนี้ได้เลย ส่วนระบบด้านล่างนี้จะใช้เป็นเขาเรียกว่า difference equation เนาะในการโมเดลตัวนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ความแตกต่าง เราก็สามารถที่จะ เอาสมการหรือเอาเครื่องมือทางคณิตศาสตร์เนี่ยมาช่วยในการโมเดลได้อย่างถูกต้องนะครับผม โอเคคราวนี้เรารู้แล้วว่าระบบที่มีสถานะที่มีค่าเป็นค่าต่อเนื่องเนี่ยเขาเรียกว่า continuous state system แล้วถ้าค่ามันไม่ต่อเนื่องขึ้นมาล่ะเขาจะเรียกว่าอะไร ระบบ ที่มีสถานะที่มีค่าแบบไม่ต่อเนื่อง หรือในอีกความหมายหนึ่งก็คือค่าที่เป็นไปได้ของสถานะเนี่ยอยู่ภายในเซตที่เป็นเซตที่นับได้และจำกัดนะครับ เช่นอะไร เช่น x เนี่ยเป็นไปได้เลยก็คือมีค่าเป็น 0 1 2 แค่เนี้ย สมมติแค่นี้พอ เนาะ ซึ่งเนี่ยก็จะสังเกตว่า x เนี่ยมันไม่ได้เป็นอยู่ทั้งช่วงแล้ว มันเกิดขึ้นเป็น discrete ก็คือเป็นช่วงเป็นแค่ค่า 0 ค่า 1 กับค่า 2 นั่นเอง เนาะถ้าสถานะมันเป็นแบบเนี้ยที่อยู่ในเซตที่นับได้และจำกัดขึ้นมาเนี่ยอันเนี้ยเราก็สามารถที่จะเรียกมันว่าเป็น discrete state system ได้ คือระบบที่มี state เป็น discrete นะครับยกตัวอย่างเช่น ไฟจราจร เพราะฉะนั้นไฟจราจรแบบที่เราเคยดูในสัญญาณที่เป็น digital signal เนี่ยก็คือเป็นไฟแดงไฟเหลืองไฟเขียวสมมตินะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็น discrete state system และถ้าจะโมเดล discrete state system เนี่ยก็เราอาจจะใช้ เราอาจจะใช้สิ่งที่เรียกว่า mark graph ก็ได้ เนาะ หรือที่จะใช้ในที่ผมจะสอนเนี่ยก็คือใช้ state machine หรือว่า finite state machine ถ้าใครยังไม่เคยเรียนก็ไม่ต้องตกใจเพราะเดี๋ยวมีสอนนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะไปแบบเวอร์ชันโหดของ Mark Graph ก็อาจจะเป็น Petri Net หรือแบบโหดขึ้นไปอีกก็คือเป็น Turing Machine ก็คือเอาไว้โมเดลได้ ซึ่งแต่ละอันก็จะมีข้อจำกัดของมันเหมือนกัน นะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นโมเดลที่แบบ ได้มากที่สุด แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราก็ใช้ finite state machine ในการโมเดลมันก็พอได้เหมือนกัน แต่ว่าพอทำไปเรื่อยๆอาจจะต้องไปถึงขั้นแบบว่าอาจจะมีแบบ extended อะไรอย่างนี้ขึ้นมา extended finite state machine นี่ก็เป็นแค่เครื่องมือทางคณิตศาสตร์ที่เราจะเอามาใช้ในการโมเดล discrete state system นะครับผม อันนี้เดี๋ยวได้เรียนในอนาคตแน่นอน บางคนก็ตั้งคำถามแล้วว่า เฮ้ย มันผสมกันได้หรือเปล่า คือเป็นระบบที่มีสถานะบางตัวเป็น continuous กับระบบเดียวกันเนี่ยแหละ แต่มีสถานะบางตัวเป็น discrete แน่นอนมันก็มีอยู่แล้ว และระบบพวกนี้เขาเรียกว่า hybrid state system หรือบางครั้งเขาเรียกว่า hybrid dynamical system ซึ่งระบบ เนี้ยเป็นระบบที่ซับซ้อน มากในการจำลอง เพราะเหมือนกับมันต้องผสมผสานในการจำลองอะไรหลาย ๆ แบบนะครับ เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วอันนี้คือแบบขั้นแบบโหดมาก ๆ เลย ซึ่งผมจะไม่สอนในวิดีโอซีรีส์นี้ แต่อันเนี้ยวิชาเนี้ยเคยสอนอยู่เหมือนกัน เผื่อใครสนใจเรียนก็ทักมาได้นะครับผม เพราะฉะนั้นไอ้ระบบที่เป็นสถานะบางตัวเป็น continuous กับบางตัวเป็น discrete เราก็เรียกมันว่าเป็น hybrid ก็คือมันก็เป็นลูกผสม เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดนะ เพลินไปเห็นโฆษณามาเกี่ยวกับรถที่เป็นไฮบริดระหว่างไฟฟ้ากับเครื่องกล อันนั้นไฮบริดในเชิงนั้น ถ้าพูดถึง hybrid state system หรือ hybrid system เนี่ยในเชิงของการทำโมเดลหรือจำลองหรืออะไรพวกเนี้ยไฮบริดตัวเนี้ยหมายความว่า state สถานะบางตัวเนี่ยเป็น continuous และสถานะบางตัวเป็น discrete คราวนี้ระบบแบบไหนบ้างล่ะที่เป็น hybrid state system มันดูเหมือน rare มากเลย แต่ที่จริงแล้วทุกอย่างที่เราเห็นรอบตัวเราสามารถโมเดลเป็น hybrid state system ได้เกือบหมดเลย เพราะว่ามันมีเรื่องของความต่อเนื่องแล้วมีเรื่องของ discrete เข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าเอาแบบเกี่ยวกับ robotics นิดนึงก็อาจจะเป็นหุ่นยนต์แบบ bipedal ก็คือหุ่นยนต์สองขานั่นเองเฮ้ยเรามาจินตนาการกันว่า ถ้าหุ่นยนต์มีแค่2ขาอย่างเดียวอะมีพื้นอยู่ หุ่นยนต์สามารถที่จะยืนขาเดียวได้ หุ่นยนต์สามารถยืน2ขาได้ ก็ให้มันเสถียรหน่อย อาจจะดูไม่เป็นหุ่นยนต์แต่ว่าอันนี้คือหุ่นยนต์ที่ยืน2ขา แล้วก็ถ้าแบบในเวอร์ชั่นอีกอันนึงก็คือหุ่นยนต์เนี่ยอยู่ในสภาวะที่ กำลังกระโดดอยู่ เพราะฉะนั้นหุ่นยนต์ตัวเดียวกันเนี่ยก็สามารถที่จะลอยได้อยู่ เพราะฉะนั้นมันจะมีสภาวะที่แบบเป็นขาแบบ ข้างหนึ่งยกใช่ไหมอีกอันหนึ่งก็คือ2ข้างเนี่ยอยู่กับพื้น กับอีกข้างหนึ่งก็คือกระโดดคือ 2 อัน เพราะฉะนั้นแล้วสถานะในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราก็สามารถบอกได้ว่าโอเค ถ้าเป็น discrete เนี่ยเราก็คือมีโหมดอยู่ทั้งหมด 3 อันด้วยกัน นะ discrete state ก็คือมีอยู่ 1 0 1 กับ 2 สมมติเรียกว่าเป็น 0 1 กับ 2 และภายใน discrete state เนี่ยเราก็จะมีสถานะของมุมของขาหุ่นยนต์แต่ละอันเนี่ยว่าเป็นเท่าไหร่นู่นนี่นั่นแต่เพราะฉะนั้นแต่ละอันก็จะมีเหมือนกัน และแต่ละอันก็จะใช้โมเดลทาง dynamic ที่แตกต่างกัน นะครับถ้าใครเรียนเรื่องหุ่นยนต์มาแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่า degree of freedom ของเคสกรณีนี้กับกรณีนี้ก็ต่างกัน กรณีนี้กับกรณีนี้ก็ต่างกัน เพราะฉะนั้นโมเดลต้องหน้าตาต่างกันอยู่แล้ว แล้วพอโมเดลหนึ่งจะ transit หรือเปลี่ยนไปเป็นอีกโมเดลหนึ่งมันจะเกิดอะไรขึ้นเกิดได้ยังไงตามหลักฟิสิกส์ตามหลักอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือ เอาไว้เรียนแล้วกัน Hybrid Dynamical System นี่คือซับซ้อนมาก แต่แค่บอกเฉยๆว่าระบบนะครับ ส่วนใหญ่ที่เป็นหุ่นยนต์ที่จะเอาไปใช้จริงในสถานการณ์จริงเนี่ยมันเป็น Hybrid State System ก็คือมีบางอย่างที่เป็นสถานะที่เป็นโหมดในการที่ว่ามันทำงานอยู่นะครับผมแล้วก็ในส่วนที่เป็น continuous ด้วยเพราะว่าตัวแปรบางตัวแปรมันเปลี่ยนแปลงอยู่ในช่วงที่เป็น continuous คือช่วงที่ต่อเนื่อง อันนี้ก็คือข้อแตกต่างในเชิงของสถานะนั่นเอง เพราะฉะนั้นเวลาเราดูหรือสังเกตระบบเนี่ยเราต้องถามตัวเองก่อนว่าระบบเนี้ยมี state เป็นอะไร แล้วไอ้ state นั้นมีค่าเป็นอะไรได้บ้าง เป็นค่าเป็นช่วงต่อเนื่อง หรือค่ามันเป็น discrete หรือเป็นแบบผสม เราจะได้ใช้เครื่องมือให้ถูกนะครับผม